สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่านาอาทุกท่านที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม King's raid ครับ และในคลิปนี้นะครับผมผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาตีหอคอยชั้นที่ หกสิบแปด กันครับผม
I would love it if you
บอสในชั้นนี้นะครับผมคือมันติคอร์รูปแบบการโจมตีจะเป็นกายภาพ
tower.
พลังชีวิตของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับผม พลังโจมตี ห้าล้านแปด ป้องกันกายและป้องกันเวทนะครับผม เจ็ดหมื่นสองพัน ความสามารถของบอสตัวนี้นะครับผมจะมีอยู่ สาม skill ด้วยกัน skill แรกเนี่ยเขาจะพ่นไฟใส่ฮีโร่ของฝ่ายเราที่อยู่ด้านหน้าทั้งหมดนะครับผมเป็น damage เอ โอ อี skill ที่สองนะครับผมเมื่อเขาใช้เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ที่เขียนคำว่า warning ขึ้นตรงกลางจอครับและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะพ่นพิษใส่ฮีโร่ของฝ่ายเราหนึ่งตัวทำให้ติดสถานะที่เลือดไหลไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าฮีโร่ของเราเนี่ยเลือดจะไม่ลดต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ยมันติคอร์เขาก็จะสามารถเรียกลูกแมงป่องออกมาได้อีกสองตัว skill ที่สามครับผมเมื่อเขาใช้เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ที่เขียนว่ามันติคอร์จะจู่โจมด้วยกรงเล็บนะครับ เมื่อมันขึ้นแบบนี้นะครับผมมันติคอร์เขาก็จะกระโดดไปด้านหลังหนึ่งทีนะครับและหลังจากนั้นเขาก็จะพุ่งมาด้านหน้าเพื่อโจมตีฮีโร่ของฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับ skill นี้หากโดนเข้าไปนะครับผมทีมของเราจะตายในทันทีไม่ว่าเลือดจะมีเยอะขนาดไหนก็ตามนะครับผม วิธีการแก้บอสในชั้นนี้นะครับผมผมมีทีมที่มาแนะนำนะครับ จะเป็นทีมนี้เลยครับผมตัวแท้งนะครับผมผมจะใช้เป็นโรแมนครับ ตัว sub ดี พี เอส นะครับผมหรือว่าตัว ซี ซี นะครับจะเป็นเกานะครับผม damage หลักจะเป็นกราดี้ครับผมแล้วก็ตัว support เนี่ยผมจะใช้เป็นเมดิน่าครับผม เมดิน่าเนี่ยถือเป็นตัวละครที่สามารถแก้ด่านนี้ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของเขากันว่าเขาจะแก้ได้ยังไง เริ่มต้นจาก skill หนึ่งเลยนะครับผม skill นี้นะครับเขาจะ ฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะบล็อกความเสียหายได้หนึ่งครั้ง skill นี้นี่สามารถใช้บล็อก skill สามของมันติคอร์ได้นะครับผมคือถึงแม้ว่า damage มันจะรุนแรงแต่ว่ามันจะโจมตีแค่ครั้งเดียวครับผมแล้ว skill เนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันความเสียหายหนึ่งครั้งได้โดยที่จะไม่รับ damage อะไรเลยนะครับผมถือว่าดีมากๆเลย skill นี้ นอกจากนั้นนะครับผม เมดิน่าเขายังมีจุดเด่นตรงที่ skill สามครับผมคือเขาจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับ เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเมดิน่านะครับผมแล้วก็บวกไปอีก สามหมื่นเจ็ดพัน ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ passive ของเขาครับผมก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีอีก ห้าพันสองร้อย นะครับให้กับ พันธมิตรทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็เมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ยเป้าหมายเนี่ยจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีกนะครับผม ถือว่าค่อนข้างดีมากๆ skill การจุตินะครับผมจะใช้เป็น skill จุติสว่างของ skill หนึ่งครับผมก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับพันธมิตรที่ได้รับการฟื้นฟูนะครับผมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จุติมืดของ passive นะครับจะมี เพิ่มความเสียหายกายภาพที่เป้าหมายได้รับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จุติมืดจุติห้านะครับผมอันนี้ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับพันธมิตรทั้งหมดเมื่อเมดิน่าถูกโจมตีนะครับผมหนึ่ง stack เนี่ยจะเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถ stack ได้สูงสุด ยี่สิบ stack เลย โอเค ตัวต่อมานะครับผม ตัว damage ละอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมลืมไปว่า status ของเมดิน่านะครับผม damage เขาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับผม อัตรา critical แปดสิบเปอร์ ความเสียหายคีหนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เจาะเกราะอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ของที่ใช้อีกอย่างหนึ่งครับผมก็คือ Artifact นี่ครับ มงกุฎอเวจี หลังจากที่เริ่มการต่อสู้ไปแล้ว สามสิบ วินาทีเนี่ย เขาก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ก็สำหรับด่านที่จะต้องใช้เวลาในการตีนานๆนะครับผม artifact อันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะดีมากๆ เพราะว่ามันจะ boost damage ให้กับตัว damage หลักของเรา ส่วนของที่ใช้นะครับผมก็จะเป็นของมังกร ดำนะครับผม tier แปด ห้าดาว status ก็สามารถดูได้ตามนี้เลยครับผม ส่วนสมบัติเฉพาะนะครับผมยังไม่ได้ หามาใช้เลยครับผม ยังไม่มีแบบว่าชิ้นส่วนเอาไปย่อยนะครับผม ก็เลยยังไม่มีมาใช้ เดี๋ยวสักวันนึงต้องไปหามาใช้บ้างแล้วล่ะ ตัวต่อไปนะครับก็คือตัว damage หลักของเรา ผมใช้เป็นกราดี้นะครับ status ของเขาเนี่ย damage จะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับผม อัตราคีหกสิบสี่เปอร์ ความเสียหายคีหนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์นะครับผมเจาะเกราะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ความเร็วโจมตีจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆ ตัวนี้ผมจะเน้นไปที่การโจมตีปกติเป็นหลักนะครับผม แต่ว่า skill ของเขาเนี่ยก็จะ ค่อนข้างรุนแรงในการตีบอสอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างเช่น skill หนึ่งครับผม เขาจะโจมตี เจ็ด ครั้งนะครับผม สร้างความเสียหายกายภาพให้กับ บอสนะครับผม หรือว่าเป้าหมายนะครับ แล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที ก็ถือว่า boost damage ออกมาได้ค่อนข้างแรงมากๆ แล้วก็นี่ครับผม skill หลักในการทำ damage ของเขาก็คือ skill สองครับผม เมื่อเขาใช้เนี่ยเขาจะสร้างความเสียหายกายภาพให้กับศัตรูรอบตัวนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานะเทพเจ้าแห่งสงครามนะครับผม สิบ วินาที ตอนอยู่ในสถานะนี้นะครับผมจะเพิ่ม damage ขึ้นอีก สามหมื่นสองพัน แล้วก็ เมื่อโจมตีปกติเนี่ยจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้ mana ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมนะครับผมในการโจมตีปกติ ก็ถือว่าเป็น skill ที่สร้าง damage ได้รุนแรงมากๆ skill สามครับผม skill นี้จะ ชาร์จพลังนะครับ แล้วก็โจมตีศัตรูเป็นเส้นตรงนะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ ความเสียหายกายภาพ แล้วก็ทำให้สลบอีก สาม วิ แต่ว่าถ้าหากว่าใช้ใส่บอสเนี่ยเขาจะไม่สนพลังป้องกันเลยนะครับผม ก็คือไม่ว่าบอสจะ พลังป้องกันเยอะขนาดไหนเนี่ย skill นี้สามารถที่จะ ทำ damage ได้เท่ากับ damage ที่มันขึ้นตรงเลขตรงนี้เลยนะครับผม เลขตรงนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ damage ของตัวด้วยนะครับผม ถ้ายิ่ง damage ของตัวละครเยอะเท่าไหร่เนี่ย damage ตรงนี้ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น แล้วก็ passive ของเขาครับผมก็คือเมื่อโจมตี ห้า ครั้งเนี่ยใส่เป้าหมายเดิมนะครับผมเขาจะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมนะครับโดยไม่สนใจพลังป้องกัน ก็ combo กับ skill สองได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ skill การจุตินะครับที่ผมใช้ก็จะมีเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์นะครับ อันนี้จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่ไม่ใช่ฮีโร่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดความเสียหายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ skill จุติอันนี้นะครับผมเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะ สองร้อย นะครับผม อันนี้จะเพิ่มความเสียหาย critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตรา cri อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้จะเป็นจุติมืดของ skill หนึ่งนะครับผมจะเพิ่มเอฟเฟกต์ความเสียหายนะครับผมจาก ยี่สิบห้า เปลี่ยนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จุติสว่างของ skill สองครับผมเพิ่มระยะเวลาต่อเนื่องของ skill เทพสถานะเทพเจ้าแห่งสงคราม ห้า วินาทีนะครับ อันสุดท้ายนะครับผมจะเป็น จุติสว่างนะครับผมของจุติ ห้า ก็คือ เพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็ เอช พี อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีอีก หนึ่งร้อย หน่วยนะครับผม artifact ที่ผมใช้นะครับจะเป็น ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีศัตรูแค่ตัวเดียวนะครับผม ก็ boost damage อีก สี่สิบเปอร์นี่เยอะมากๆเลย ส่วน ของที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นของมังกรดำ tier แปดนะครับผม ห้า ดาว option สามารถดูได้ตามนี้เลยครับ ของบางชิ้นนะครับผมผมยังไม่ได้ไล่ใบมนตาใส่นะครับเพราะงั้นแล้วอาจจะมีบางอันที่ยังดันไปไม่สุดนะครับผม rune ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นพลังโจมตี ยี่สิบ เปอร์นะครับผม สาม อัน นี่ ส่วน สมบัติที่ผมใช้นะครับผมจะเป็นสมบัติของ skill สองนะครับ เมื่ออยู่ในสถานะนี้นะครับผมเมื่อกดใช้เนี่ย skill สองของเขาจะเพิ่ม เอ็ม พี นะครับผม หนึ่งร้อย ทุกๆวินาทีเลย แล้วก็สามารถทับซ้อนไอ้ skill passive นะครับผมเจ็บแน่นอนหนึ่งครั้งเมื่อสร้างความเสียหายกายภาพนะครับ option ก็ดูได้ตามนี้แล้วครับผมมี option เสริมนี่ครับผมเพิ่มพลังโจมตีอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วโจมตี เจ็ดสิบ นะครับพลังโจมตีอีก เก้า แล้วก็ความเสียหายคีอีก สิบสี่ เปอร์นะครับผม ส่วนตัวแท้งนะครับผมผมใช้เป็นโรแมนนะครับเพราะว่าเขามี skill ในการ boost damage ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมโดยส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะ บอกแค่ status นะครับผมแล้วก็บอกแค่ของที่ใช้นะครับ นี่ status ของเขานะครับผมเลือดเขาจะอยู่ที่ ห้าล้านนะครับแล้วก็พลังป้องกันเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่ง นะครับผมพลังป้องกันเวทอีก เก้าหมื่นแปดพัน นะครับผม บล็อกกาย เจ็ดสิบเจ็ด เปอร์นะครับผมบล็อกเวท หกสิบหก เปอร์ แล้วก็ลด damage เมื่อบล็อกกายนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้านทาน damage กายนะครับ ยี่สิบห้า เปอร์ต้านทาน damage เวท ห้าสิบสาม เปอร์นะครับ skill การจุตินะครับผมผมจะใช้เป็นหลักๆนี้นะครับผมจะมีความเชี่ยวชาญครับผมเพิ่มความเสียหายกับเป้าหมายที่ได้รับความเสียหายจากตัวนี้นะครับผมเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีอันนี้ครับผมเพิ่มความเสียเอ่อเพิ่มความอ่อนแอกายภาพของเป้าหมายอีกนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที อ่าหลักๆจะมีประมาณนี้นะครับผมในการ boost damage skill หนึ่งของเขาครับผมก็คือจะทำให้เป้าหมายเนี่ยอ่อนแอกายภาพเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สิบ วินาที ถือว่า ค่อนข้างที่จะ boost damage ของตัว damage กายได้ดีมากๆนะครับตัวนี้ ของที่ผมใช้ก็จะเป็นของมังกรดำ tier แปดนะครับผม ห้า ดาว option สามารถดูได้ตามนี้เลยครับ artifact ที่ผมใช้นะครับผมจะเป็นรางวัลความสำเร็จทางการศึกษานะครับผมอันนี้เป็น artifact ที่มากับกิจกรรมเมื่อนานมาแล้วนะครับผม จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับพันธมิตรทั้งหมดเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันของตัวเองอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคสุดท้ายครับผมเกาครับผมเป็นตัว Sub ดี พี เอส หรือว่า ซี ซี นะครับผม status ของเขานะครับจะมี เลือดอยู่ เจ็ดล้านนะครับผมพลังโจมตี หนึ่งแสนสามหมื่น ครับผมป้องกันกาย หกหมื่นห้าพัน ป้องกันเวท เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ บล็อกกาย แปดสิบสี่ เปอร์นะครับผมบล็อกเวท ห้าสิบห้า เปอร์ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับผม skill หลักๆที่เราจะใช้ในการเคลียร์บอสด่านนี้นะครับผมก็คือ skill สามของเขาครับผม skill นี้เป็น skill ซี ซี ที่ดีมากๆนะครับผมเมื่อใช้เนี่ยบอสจะอยู่ในเอ่อไอหลอดต้านทานสถานะของบอสเนี่ยจะหมดในทันทีก็จะทำให้บอสล้มได้ เราจะเอาไว้ใช้สำหรับขัด skill สองของบอสนะครับผม skill ที่เขาจะปล่อยพิษใส่ฮีโร่ของฝ่ายเรานั่นแหละครับ skill การจุตินะครับผมก็ จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมผมใช้เป็นลบ cooldown skill สามอีกสามวินาทีนะครับผมแค่นั้นเอง ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรครับผม ของที่ใช้ก็จะเป็นของมังกรดำ tier แปดนะครับผมห้าดาว option ก็ดูได้ตามนี้เลยครับ artifact ที่ใช้นะครับผมก็จะเพิ่มพลังป้องกันของตัวเองอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มอัตราการรักษาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นของที่ได้จากอีเวนต์เหมือนกัน ส่วนสมบัตินะครับผมจะเป็นสมบัติ skill หนึ่งครับผมก็คือจะลดพลังโจมตีของเป้าหมายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหายกายภาพนะครับผมของเป้าหมายในอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที ก็เอามาใช้ในการ boost damage ได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตีกันเลยดีกว่าว่าเราจะตีบอสตัวนี้ได้ยังไง แต่ก่อนอื่นรู้สึกว่าอันนี้จะหมดนะครับเดี๋ยวผมขอใช้ ลูกเต๋าในการเพิ่มรอบก่อน มาไปดูกันได้เลย โอเค เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วิธีการตีบอสตัวนี้นะครับผมก็คือว่า เราจำเป็นจะต้องกด skill เองนะครับผมให้กับเมดิน่าแล้วก็เกานะครับ เพราะเราจะต้องรอจังหวะของ skill บอสด้วย อ่า เปิดมาผม mana เต็มแล้วผมขอใช้ skill นี้ไปก่อนเลย เพิ่ม damage ไปก่อนนะครับ อ่า อ่า มันขึ้น warning แล้วครับผม กด skill สามของเกาเพื่อที่จะทำให้บอสล้มไปก่อนนะครับ อย่าให้บอสใช้ skill นี้เด็ดขาด อ่า แล้วก็เล่นไปตาม step ครับผม อ่า เดี๋ยวเลือดจะหมดแล้วผมกด skill heal ก่อน บอสยังไม่จู่โจมนะอ๋อ warning แล้วครับผม ใช้ skill สามไป อ่ะ นี่ครับจู่โจมด้วยกรงเล็บแล้วกด skill หนึ่งของเมดิน่าครับผม ต้าน damage หนึ่งครั้งครับ อ่า รอบนี้น่าจะชิวๆนะครับผม เล่นแบบสบายๆ เหลือเวลาอีก ยี่สิบ วินาทีนะครับผม อ่ะ ขึ้น warning ครับผม หมุนไปเลย เวลาหมดแล้วครับผม ตอนนี้ อ่า กด skill หนึ่งไป ปึ๊บ น่า ต้าน damage ได้เรียบร้อย อันนี้ก็เวลามันหมดแล้วนะครับผม เพราะงั้นต้องรีบทำ damage ก่อนที่แบบมันจะมีเวลาเหลืออยู่อีกนิดนึงนะครับผม โอ้ย จะหมดแล้ว ถ้าเราทน damage ตรงนี้ได้แล้ว นาน เรียบร้อยแล้วครับผม เราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แต่ว่าตัวแท้งตายไปนิดนึง เพราะว่า damage ของตัว damage หลักของเราเนี่ย ยังไม่แรงพอที่จะเคลียร์บอสภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปการตีหอคอยชั้นที่ หกสิบแปด นะครับผม มันติคอร์ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ถือว่าตีในระดับที่ค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังเคลียร์ไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ถ้าดูคลิปนี้ก็หวังว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับผม โอเค แล้วคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนเล่นเกมกันอย่างมีความสุขสนุกสนานนะครับผม โชคดีครับ